เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถชนกันจำนวนหลายคันบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองช่วงสะพานต่างระดับหนองไม้แดงฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพบรถยนต์ยี่ห้อรุ่นต่างๆจำนวน 8 คันชนท้ายกันเป็นโดมิโนติดๆกันได้รับความเสียหายโดยรถคันแรกอยู่ที่ด้านหน้าเป็นรถมิตซูบิชิรุ่น Xpander อ้างว่าขับมาตามปกติแต่มีรถคันหน้าเบรกตนเลยเบรกทำให้คันหลังที่ตามมาชนท้ายรถของตนแต่คันของตนเองไม่ได้ชนรถคันหน้าเพราะเบรกทัน และรถคันหน้าที่ขับไปเลยทำให้ช่วงแรกชนกันจำนวน 3 คันหลังจากเกิดเหตุได้เพียง 10 นาทีก็ได้มีเหตุการณ์ซ้ำซ้อนชนกันอีก 5 คันรวดโดยคันสุดท้ายเป็นรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าโดยกล้องหน้ารถสามารถจับภาพได้ว่าเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวเป็นคันที่ 3 เจ้าของรถชื่อนายณรงค์ นรทัศน์อายุ 38 ปีเล่าว่ากำลังจะไปบางพลีสมุทรปราการขับรถมาตามปกติแต่คันหน้าได้เบรกกระชั้นชิดทำให้ตนเองนั้นเบรกไม่อยู่เลยชนท้ายคันหน้าอย่างจังและอีกไม่นานคันหลังที่วิ่งตามมาก็ชนท้ายรถของตนเองทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้มีรถยนต์ชนกันรวม 8 คันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 2 ราย
แล้วก่อนเกิดเหตุเป็นไง?